พี่ยาชน เชิญหน่อย แก้วเร็วเร็วเร็ว ชนตูมอ่ะกิน
แต่แม่ไว้ได้เช็ดมือเด้อนี่
อืม ยายกินดิ
มันเอาขนมมาให้กินกับแม่บ่กิน
เอาแม่ไม่กินเหรอ
เศร้ากินละ
แม่ไม่กินขนมเหรอ
เออเศร้ากินละ
เรากินแล้ว นี่ผมมีขนมกินด้วย อันนี้ครึ่งนี้ที่แม่แบ่งไว้ใช่ไหมเนี่ย
มันก็แซ่บอยู่ดอกเศร้ากิน
อืม จับ
แซ่บอยู่แซ่บอยู่ เจ้าว่าแม่ว่าอันนี้ไงอ่อนน้องเก้ากินมันสิกินบ่
กิน
อืม
หมดยัง
ขวดละสิบสองบาทบ่
ไม่รู้
บ่จัก
นู่นคนซื้อมันอยู่นู่น คนซื้ออยู่นู่น <laughs> เอาบริซื้อไม่นาทีกิน <laughs> เอากินอย่างเดียว หมดยัง
สปอนเซอร์ กับนม
หมดแล้วนี่ชูหน่อยหมดแล้ว เอาน้ำใส่นี่เหรอ
กับนม เอาไข่
เดี๋ยวไข่น้ำให้แม่ก่อน
กับ กับนมรสจืด